โอเคครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคย Aonsunti Channel โอเค วันนี้อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Anger Foot นะครับ Anger แปลว่าอะไร Anger แปลว่าโกรธ ความโกรธ ส่วน Foot แปลว่าอะไร Foot ไม่ใช่อาหารนะ Foot แปลว่าเท้า โอเค วันนี้ผมอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า เท้าโกรธ โอเค ไปเจอกันในเกมสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับ เกมนี้คือเกมฟรีนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ โอเค เจอกัน let's go แต่เดี๋ยวก่อนคุณกำลังมองหารหัสเกม พี บี และ Free Fire อยู่ใช่หรือไม่ ผมแนะนำนี่เลยลาฟา ขายรหัสเกม Free Fire ด้วยความเป็นกันเอง และการบริการที่สะดวกรวดเร็ว สามารถไปจับจองรหัส พี บี และ Free Fire ได้แล้วณตอนนี้รับประกันความปลอดภัยด้วยผู้ติดตามถึง หนึ่งแสนกว่าคน และการรีวิวชื่นชมอีกมากมาย จะรออะไร รีบซื้อรหัสเกมและมาเล่นด้วยกันเถอะครับ จุบจุบหมวก มาทีเปิดไปก่อนแบบแรกมา เปิดทีมาที ซ้ำอีกทีซ้ำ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  ไม่ที โอ้โว้ โอ้โอ้ชีดชีดโอ้ ชีดมามามา โอ้หลบซ้ายหลบขวาที โอ้ ที หมดยัง เฮ้ยนี่ไงที มาโอ้โอ้เอ้ยไอ้หน้าไอ้เคไอ้เคโลกโลมึงตายไปซะตายตาย ตาย ตาย นี่โอ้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 หลบได้ทีเออ เอาใหม่เอาใหม่ตรงนี้ตรงนี้มีตรงนี้มีตัวหนึ่งทีเอาไม่โดนเอะ เอาใหม่ เอาใหม่ อืม อืมมามามาทีบ ทีบไปนี่ตัวหนึ่งทีบเก็บวุธได้ไหม โอ้ รอบนี้กูให้รอบสุดท้ายของมึงแล้วโอ้ยเข้ามาเลยเข้ามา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 หมดยังมาหมดยังหมด มา ทีบทีบ นี่ต้อง เอ้ยเลยนี่ทีบติดกำแพงไปหนุ่ม นี่ น่อแตกไป ทีบทีบ ทีบหนึ่งได้ถึงสองเอาหลบได้ทีบหมดยังหมดยัง ทีบทีบอะ เฮ้ยเล่นยากจังวะ เล่นโคตรยากเลย สองตัวตรงนี้จำได้อืม หลบได้หนุ่มนี่ทีบไปปุ๊บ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 มา มา อู้ นี่ มาขึ้นชั้นบน เอาจบ โอ้ผ่านสักที อ่าเฮ้ย what the fuck ปืนด้วยมา ทีบ อู้ นี่แน่ มาโอ้แตกไปทีบ ไม่ทีบยิง ทีบ ไม่มี ทีบ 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 ชีโอ้ยโว้โว้เชดเชดโอ้เชด โอ้โอ้ เอาใหม่เอาใหม่มากูเป็นแล้วเป็นแล้วยิงไปหนึ่งทีทียิงโอเคยิง ไอ้พวกใช้ไม้ไม่ต้องยิงดีกว่าเก็บลูกสุนเนาะนี่ทีที ทีที โอ้โหโอ้เชดไม่ต้องห่วงโดนทุกคนเอาไปทุกคนทีนี่นี่นี่ นี่ นี่ นี่อะไรอะไรอะไรนี่นี่เก็บลูกสุนได้ไหม เก็บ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 ยังไงเก็บไม่เป็นวะเก็บไงวะเนี่ย ทำเวลาโอ้โอ้โอ้เชด ทิ้งปืนเก็บปืนมาโอเคทีบทีบอีกทีนึงห้องนี้มีห้องนี้มี สาดตัด โดน ทิ้งปืนเก็บมา เก็บปืนมาโอเคสวย โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห headshot ไปทิ้งปืนเก็บทีบโอเคซ้ายขวาโอ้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 เชด หมดยัง มีห้องนึง โอเคเตรียมตัวทีบปุ๊บปุ๊บเฮ้ยเอ้ยทิ้งปืนทำเหี้ยโอ้ โอ้ กูโมโหแล้ว ขว้างปืนใส่ นี่ทีบ มาต้องค่อยๆเล่นต้องค่อยๆเล่น นี่มาเช็คปืนเก็บมาเฮ้ยห้องไหนห้องนี้ก่อน นี่เช็คปืนเก็บมา สวย มา ต้องใช้สติต้องใช้สติมาอยู่ไหนหมดโว้วโว้วเชิด นี่แน่นี่แน่นี่แน่ยิงแบบเทียนัดเลยทิกแท็กโทไปดิพวกโง่ หมดยัง หมดแล้วล่ะ หายากชิบหาย ต่อเลย มาอยู่ไหนกันนะหนุ่ม ทีบ โอ้ จี้ไอ้หนุ่ม ทีบ เอาเฮ้ย โอเค ทิ้งปืนเก็บปืน โอ้ย โอ้ เยอะจัดอะอันเนี้ย อืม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 นี่สวย โอ้ โอ้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ้าวเต้นเต้นหนอเต้นหนอ เฮ้ยอืม โอ้ นี่ เฮ้ยเออ โอ้ สัตว์ลูกสุนหมดเชี่ย ถีบแล้วกันลูกสุนหมด ปุ๊บห้องนี้โว้ นะโอ้โอ้ยสัตว์ที่เผลอ โอ้โอ้โอ้เชี่ยเอ้ย นี่ พี่อย่าคว้างปืนทิ้งเก็บปืนมา เฮ้ยเฮ้ย ที่เผลอแล้ว หมดยังผมมีสองห้องห้องนี้ก่อนแล้วกัน ปุ้งเฮ้ย โว้แมงสาบเพียบเลยวิ่งนี่วะทีบ ทีบทีบ โอ้โว้เชิดเก็บปืนเก็บได้ไหมน่ะไม่ได้เก็บได้แต่ปืนทีบ ทีบ ห้องอะไรน่ะ โอ้โอ้โอ้เชี่ย ทีบแม่งแล้วกันเออมาดิ ห้องนี้ก่อนแล้วกัน โอเคหมดห้องนี้สวย โอ้โอ้เจ๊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 มาดิ เก็บปืนมา หมดเอาหมดแล้วเอาห้องนี้หรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ อ๋อนี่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  อะไรอะรองเท้าคู่ใหม่ โว้ว อ้าว ให้ดูแค่นั้นหายไวไปปะ โอเคสำหรับ part แรกก็พอเพียงแค่นี้ดีกว่าครับ ถ้าใครอยากดู part สองกดไลค์ กด subscribe ไว้ด้วยแล้วกันแล้วเจอกัน Let's go.
And now I know my heart is a ghost town.